คุณแชมป์ เอาแชมป์ไม่อยู่ใช่ไหม ผมเรียกกงงอนงอน
โอเคแล้วผมจะได้ cast ไหมนี่ตอนเนี้ยผมเข้าเกมแล้วนี่
เชิญเลยครับเชิญ
เชิญเลยใช่ไหม
ครับ
สวัสดีครับกับผมไคโตะนะครับ
บ๊ายบาย
เอ่อ
โอ้โห <laughs> บายอะไร
คืออยากบอกว่าเมื่อกี้อยู่ดีๆพี่ละสอนเอ่ยเอ่ยชื่อเล่นจริงๆของผมขึ้นมา
เริ่มเลย
เงี้ยว
ลาก่อนนะท่านผู้ชมครับ
เอาเลยเอาเลยเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเงี้ยว
ละ
เอาเอาเหรอโทษโทษ
ครับแป๊บหนึ่ง
เงี้ยว
นึกว่านึกว่าจะอำลา
คืออยากบอกว่าเมื่อกี้พี่มินน่ะเผลอเอ่ยชื่อเล่นจริงๆในโลกจริงๆของผมเนี่ยขึ้นมา
โอ้
พี่ไม่เข้าใจหรอ พี่ไม่เข้าใจของที่พูดหรอกครับ
เงี้ยว เอาเลย
แล้วก็ไม่ต้องเข้าใจ เดนแมทครับเดนแมทผมขอร้อง
ครับ ฮะ
ขอร้องเข้าเข้าเกมมาแล้วผมชนะหรือยังขอแป๊บหนึ่ง
เล่นคอมอยู่
เล่นยางไคโตะ
เล่นแล้วครับเล่นแล้ว
ชิโมจังเปิดเล่นแล้วเหรอเหมียว
อย่าใช้จังได้ไหมครับ
เหมียว
เดินตามสบายครับพี่ชิโมะ
โอ้
ชิโมจัง
ชิโมะ
เฮ้ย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 อย่าอย่าตั้งชื่อผมเล่นดิ
เข้ามาแล้วขอแป๊บหนึ่ง
แรนเดอร์นามาโด
ชื่อออกจะดีชิโมโอะ
ฮะ
ชิโมจัง
ชิโมโอะ
ชิโมจัง
ชิโมโอะ
ชิโมจัง
ชิโม
ชิโมจัง
ชิโม
เออเถอะชิโมจัง
โอะชิโมโอะสิ
โอ้
ชิโมจังสิ
ชิโมโอะสิ
ชิโมจัง
ชิโมโอะ
ชิโมจังอย่ามา
เอา
พี่เมย์มาสเตอร์พอเหอะ
คุณสุภาพพิการอะ
พอเหอะ
เหงา
เย่ห้องห้องที่เป็นตัวตรงหน
นี่คือผมก็ชนะ
ชิโมจัง
ชิโม
พี่เมย์พอเหอะ
ครับ เดี๋ยว
เออลืมผมนึกออกแล้วผมลืมหมาอะไรอ่ะ
ทางเราเห็นท่านแล้วและทางเราก็ปาดอย่าง
อะไรเหงา
เอ้ ยิงมันเลยโห
โอ้
พี่นันอย่างเดียว
เล่นเกมอยู่
ตอนนี้ พี่นันอย่างเดียว
แบบนี้แม่ง
ตอนนี้ต้องอยู่ต้องต้องระวังพี่นันอย่างเดียวนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าเล่นด่านนี้คือแบบ
แล้ว
ไม่ต้องระวังอะไรเลยครับแบบง่ายๆสบายๆ
ไปไป
เหงาเหงา
คือแบบไม่ต้องหาอะไรเลยอยู่เฉย
ถ้าเป็นสายยิงการินผมไปทำ
นี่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 
ไม่ไม่เกือบแล้วเกือบ
อะไรทำเกมเมอร์
เดี๋ยวบอกอะไรให้นะชิโมดะนี่เขาแพ้นะ โอ้พี่เอาพี่พี่ Regel เอาการินไปเต้นนี่โอ้
เกือบ
นี่ถามถามหน่อยตอนนี้ผม
สุดยอดความน่ารัก
ตอนนี้ผมเริ่ม cast มากี่รอบแล้วนี่ถามจริง
ครั้งนั้นเลยเปิดไมค์
โอ้โห
กำลังสงสัย
อ่าจังเลยเหงา
ไม่เอาไป
ตกใจไง
แล้วจากนั้นก็พอมาอีกรอบหนึ่งก็คือ
ลอยหลัง
มันกระตุกอ่ะ
แท็กซี่ต้องลอย
อาจจะ เหงา
รอบนี้คิดว่าคงไม่น่าเป็นห่วงอ่ะ ตอนนี้ผมเปิดไมค์แล้ว โอเค เปิดไมค์
มันคือจุดมันคือจุดเริ่มต้น
นี่เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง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 ตอนนี้ยังสับ
เมื่อกี้เมื่อกี้หลุดเหรอ
หลุดอะไรว่าไม่รู้ ผมอยู่หน้าเกมผมไม่รู้
เมื่อกี้มันมีคนหลุดไปคนหนึ่งอยู่อยู่
อ๋อเมื่อกี้เราหลุดเมื่อกี้เราหลุด
กิ๊ก
โอ้โอ
กิ๊กใครหลุด
เส้นกลางอยู่ไหน ที่นั่นเท่าไหร่เจอแล้ว นี่เจอแล้ว
นี่เริ่มอัดเลยเนี่ย
ฮะ
ฟันอะไรที่โตไม่ได้ได้ไง
ผมจะเอาทรงผมไหนที่เข้ากับเลนที่สุดดีอะ
มันต้องฟันอะไรนะแต่มันเป็นแบบคิริโตะ
ดูให้หน่อยดิ
ไม่รู้สิเหมียว
ทรงผมนี้กับกับ
แต่คิริโตะจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมาก
ตรงนี้
เหมาะกับเลนเหรอ
นี่คืออัดแล้วใช่ไหม
ครับ
เอื้อ เดือตก
บอกกับชุดนักเรียนอ่ะ
ส่งนักเรียน
วิ่งตก
ทรงนักเรียนให้ตายสิจอร์จช่วยคิดอะไรที่ดีกว่านี้ได้ไหมเหมียว
เหนียว
มันตกครับ
แหมติดติดติด
น้ำจริงเหนียว
ติดเหมียวติดเหมียว
เหมียว
ตกใจใครเอ่ย
เหมียว
แจ็คเกมเมอร์ก็แต่งตัวมารินเหรอ
พี่ มีครับถ้าถ้าพี่อยากเล่นสงครามจิตวิทยาครับ ถ้าพี่อยากเล่นสงครามจิตวิทยาพี่ไปเล่นทอยวอลเพราะว่ามันเป็นเรื่องของของเล่นที่ว่าอยู่ดีๆเกิดมีชีวิตขึ้นมาครับ
คุณไหนเลย
ยังอยู่ใน
แล้ว
วันเดอร์
พิพิธภัณฑ์เพิ่งเพิ่งทักพ่อกับแม่อยู่อะครับตอนนี้หมายถึงเดินสำรวจไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกับพ่อกับแม่
เป็น ที่อยู่ครับบนนะ
อ่ะ
บังคับให้
เอาไปแดง
เหนียว
แคส
ครับพี่เออไม่เกี่ยวละ
อ๋อ โอ้ย
บังคับมาให้แคสอย่างเดียวเลย
มา
รินจัง
ตั้งแต่ผม
โอเคคราวนี้จะเริ่มกันเลยครับคราวนี้เราจะเริ่มเข้าสู่โลกต่างมิติกันแล้ว ฮะ เอ้า What happened? เอ้า เงียบแล้ว กามละ หลุด เดี๋ยวผมขอตัดต่อตรงนี้ก่อนนะครับ ขอตัดต่อตรงนี้ก่อน ไม่น่ารู้เลย เอ่อ อันที่หก
พี่มาไม่ทัน
เออตกลงว่าตรง
อาจจะมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ตอนนี้อยู่กับพ่อกับแม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
เปล่าตอนนี้
เหมียว
ตอนนี้ผมเข้าโลกต่างมิติแล้วอ่ะ
ว่าใคร
อาจจะตะเลิด
ตกลงว่าทรงผมไหนดีกว่ากัน
มันทรงอาร์ไมมอนไม่ใช่เหรอ
นั่นสินะ
ครับสีสี สีอะไรดีกว่ากัน
โดนเสียบหลัง
เอ้ยอันไหนดีกว่ากันนะ
ห้องห้องเจ้าหลอกลวงใช่ป่ะ
เอาสีเขียวแล้วกัน ชอบชอบ
มีมีใครมีใครสังเกตมั่งว่าว่าไอไอ
ชอบเป็นพิเศษ
Twin Blade เนี่ยมันฟันมันฟันแบบฟันแบบ Attack on Titan มีใครสังเกตมั่ง
ไม่มีเลย
เราต้องดักพันก่อน
สังเกตอะไรวะ
เอสอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ถึงห้องกุญแจใช่ไหมที่ผู้หญิงหลอกลวงอ่ะ
เอสพี่ เอสเอส เอส
เปล่าเปล่าครับ ตอนนี้คือบอกตามตรงว่าตอนนี้เพิ่งแค่คนหายกับ
ตายสี่นะ
พิพิธภัณฑ์ไม่จ่ายค่าไฟเท่านั้นนะครับ
อืม
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์ไม่จ่ายค่าไฟเนี่ยนะ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะจ่ายล่ะ
เหมียว นั่นสิค่ะเหมียว
หลังจากเข้าไปโลกนั้นแล้วออกมาได้อะครับ ตอนนั้นน่ะแหละเขาถึงจะจ่ายค่าไฟ
เหมียว
แต่ว่ารู้สึกว่า
เลือดผมเหลือเก้า
เมื่อกี้แคลหลุดผม
โลกที่เราอยู่จริงๆนี่รู้สึกว่าจะมีนางงามจักรยานจริงๆอ่ะ
ช่วยด้วย
นางงามจักรยาน
โอ้โห ไม่
ตั้งชื่อให้ซะเต็มยศเลยเหมียว
ไม่ยอมไป เอากลับมาทำไม
แหมงานประกวด M M
เล่น อะไรวะ
M D Channel ทั้งที
ทับลีนะจ๊ะ
เดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ไม่ไม่
เดือนหน้ามีอีก
เหมียว
เอาสองเดือนต่อครั้งได้ไหมอะ
เดี๋ยวมานะเหมียวไปเอาปากกาแป๊บเหมียว
เป็นการ
แต่เขารวมหรือเปล่า
การระวังพี่นาง
คิดว่าเดือนหน้าใครจะใครจะได้เป็น
โอ้โหเต็มเต็มไปละ
คิดว่าเดือนหน้าใครจะได้เป็นกันครับ
เอามิส
เธอจะได้เป็นราชาเอ็มดี
ไปละ เกิดยัง
เออถ้าถ้าผู้หญิงนี้คิดว่าผมคิดว่าน่าจะพี่ฮากุอะ
เออ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โหพี่
จะครองจะครอง
อาศัย
ผมอุตส่าห์โดนแทบจะหมดนะ
สองสมัย
ส่วนถ้าส่วนถ้าผู้ชายปีนี้ผมว่าไม่พี่บูมเมอร์ก็พี่เอวี่แหละครับ
แล้วคนอื่นล่ะ
คนอื่นก็แล้วแต่กันไปผมผมทราบแค่เนี้ย
มาแล้วเหมียว
แต้มสิบแต้ม
เออก็ธรรมชาติ
สิบแต้มของฉัน
เหมียว
แต่
รู้สึกว่าอยากให้ใครตกหัวแล้วเพราะว่าโลกเขามีมีดอยู่อะ
อะ
เนี่ยโลกมีมีดอยู่ยังไม่รู้เองเลยเหรอ
ตอนนี้ใครเป็นหัวครับ
พี่เลเหมียว
อ่าผมเป็น
การเล่นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมหลุดต้องขออภัย
เขาอยู่ข้างบน มาเร็วเลยคาตานะคาตานะคาตานะคอมโบ
ขออภัยอย่างต่ำ
คอมโบรัวคอมโบคอมโบรัวที่สุดในโลก
ผมต้องขออภัยอย่างต่ำครับ
แหละ
ทำไมไม่อยางสูงล่ะเหมียว
เคยได้ยินแต่อย่างสูงไม่เคยได้ยินอย่างต่ำ
ก็อย่างสูงเดี๋ยวมันจะ
วายนะแค่ทำสวิงสวิง
เดี๋ยวมันจะซ้ำกับคนอื่นเลยต้องอย่างต่ำ
โอ้โห
จบแค่นั้นเองครับ
อย่างสัตว์นี่แย่ยิ่งกว่าอะไรทั้งมวล
พอนะ แป๊บเดียวตาย
เหมียว
ถ้างั้นเอาเปลี่ยน
โลนี้ไป
ก็เป็นได้
ใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ต้องขออภัยอย่างกลาง
ดับ
เฮ้ยเจอเคียวยมทูต
เอานี้ไปไหนแล้ว
เหมือน
ยมทูตเหมียว
เจ๋งเป้ง
ให้โตะอยู่ห้องไหนแล้วอ่ะ
ท่านจาก
เดียวนี่นะ
อาจจะค้างเหมียว
เราไปทำไม ท่านบอกเรา
สอง
ท่านจากเราไปทำไม
โตะคง
ใครใครเรียกผมเปล่า
ครับ
ไอซีไอแคนซีนูน
เหมียว ทำไมผมต้องพูดว่าเหมียวด้วยเนี่ย
ไม่รู้เหมียว
มาด้านหลังมา
อ่า
พี่การ์ดเจอตรงที่ผมอยู่
เหมียวเหมียวเหมียว
พี่การ์ดเราแยกเราแยกกันกันจบ
เหมียว
เราแยกกันจบไหม
เหมียว
ผมเรียกพี่อะแหละ
ก็เหมียวเหมียว
อ๋อ
นั่นคือคำขานเขา
อ๋อเหรอ
ห้องไหนแล้วอ่ะ
ผมเหรอ
ขาไม่เหมือนคนดีเนาะ
โอ้โห
อะไรปะ เหมียว
โหดที่ไหนสวิตเบนยังโหดกว่าเยอะ
แค่บอกว่าขาไม่เหมือนคนนี้
ยังโหดกว่าเยอะยังโหดกว่าเยอะโหดกว่าเยอะ
ให้โตะเข้าโลกศิลปะยังอะ
เอื้อโดนแทงหลัง
ตอน
โดนแทงหลัง
ตอนนี้กำลังไป ตอนนี้เพิ่งจะวางภาพลงครับ เพิ่งวางภาพแล้วเหยียบแล้วเลือดมันออก และจากนั้นกำลังไป
ประมาณเท่าไหร่
ไอ้ผมพูดกันในนะแล้วผมก็มี
ที่ คงไม่ต้องพูดนะครับ นางงามจักรยาน
นางงามจักรยานเหมียว
นางงาม
แต่
ตอนนี้หยิบกุญแจแล้วครับ ตอนนี้ก็ วิ่งลูกเดียว
ไม่ชอบสไปดักเกอร์เลย
เดี๋ยวเราจะบอกความลับของนางงามนี้เอาป่ะ
ตอนนี้นางงามของเรายังไม่มาครับ
ความจริงหัวมานาเป็นหน้าอาเบ
ต้องต้องรอก่อนตอนนี้
ใคร
หัวมานา
นางงามของเรายัง
ใครเหมียว
เร็วเอ้ย
ใครเหมียว
พี่พี่นาน
ครับ
หัวนางงามเป็นหน้าอา
พี่กั๊กเราแยกกันเถอะเราแยกเราแยกกันจัดการดีกว่าไหมเป็นอย่างนี้
ครับ
อ้าลืมจับเวลาอีกแล้ว
เหมียว
<laughs> ตอนนี้อัดคลิป
เริ่มตอนไหนตอนนี้สกายห้าแล้ว
หัวนางงามเป็นหน้าอาเบะ
สร้างดีไหมนะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ผมหมายถึงว่าที่ลืมลืมจับเวลาที่นาฬิกาครับว่าผมจะอัดคลิปนานเท่าไหร่อะ
โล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 
การเดียนคอร์ปอเรชั่น
เหมียวเหมียว
นี่เล่นกี่ครั้งแล้วเนี่ยเล่นใหม่กี่ครั้งแล้วเนี่ยทำเนี่ย
ผมเดี๋ยวผมเล่นใหม่รอบที่ห้าแล้วนะนี่ ตอนเนี้ยรอบที่ห้าเท่าที่ผมจำได้
เฟลเฟล เฟล
อ้าว
มันเฟลเอลเอลเอล
ตอนนี้ผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเล่นซ่อนหาแล้วนี่
เหมียว
เปิดภาพแรก ภาพมืดครับ ภาพมืด
อาจจะเหมียว
ขอไม่ให้ภาพติดเลทนะ
ไม่ใช่ภาพติดเลทจะพยายามไม่เจอภาพติดเลทแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่มันน่าจะอยู่ที่มุมเนี่ยแหละ
แต่เกิดว่าเปิดเจอแล้วก็ระวังคนเฟลมาแบบมาตีหัวนะแต่ว่าตีตกใจใหญ่เลย
โอ้ย
ตี
ตัวตบเหมียว
ไม่ตาย
คนดูจะวิ่งมาตบตีเลย
พี่เอวี่อยู่ไหม
เจออะ
เสียงเงียบ ขอเพลงภูรินที
ไม่รู้
ไม่อยู่
เหมียวไม่อยู่เหมียว
โอ้ยอยากได้เพลงภูรินมากตอนนี้
ทั้งเฟซทั้งไกด์เลย
พี่วี
ทะเลสีดำ
อยากฟังเพลง
มาสเตอร์ มาสเตอร์
ครับ
มาสเตอร์อยู่เปล่าครับ
อยู่ครับ
ร้องเพลงภูรินเป็นยัง
ไม่ เป็นเป็นแล้วแต่แต่แต่ไม่ต้องให้ผมร้องอย่าเลยอย่าอย่า
นะว่าจะขอให้ร้อง
มันจะไม่เหมือน
ว่าจะขอให้ร้องอยู่
ผมผมผมได้ทอดมาจากพี่เอวี่เรียบร้อย
เออ
โหจะบอกว่าเมาส์ว่าว่าตัวมานี่เป๊ะจริงๆรู้ไหม
เปิดภาพที่สามแล้วโดนฟันเฉยเลย
กลางเมาส์เลย
ผมพูดไปเลยผมถ่ายทอดมาจากพี่เอวี่เรียบร้อยแล้ว
แป๊บนึงนะขอขอ
ครับรู้ยังยังไม่เต็มที่ใช่ไหมที่ถ่ายทอดนี่ยังไม่เต็มที่ใช่ไหมอะ
เพลงนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวไว้เต็มที่แล้วค่อยร้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอแล้ว โอเค
อาเรนเจอร์
อยากหลับอะไร
หาไม่เจอภาพเลทใช่ป่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าผม
อะไร
ภาพ
ผม
ตอนนี้ผมเจอตัวมาแล้วครับตอนนี้ผมได้ส่วนหัวปลาแล้วกำลังจะไปอีกห้องนึงอยู่
มา เออเดี๋ยว ทำไมอะ
หัวปลาต่อไป go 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 เหมียว
เจอภาพไหนบ้าง เนี่ย
ยังดีไม่เจอภาพติดเรท
ติดเลดเหมียว
บอสเปลี่ยน เปลี่ยนได้เปลี่ยน
ตบเปี้ยเออ
ขนาดแม่ฉันยังไม่เคยตบเลย
ถ้าเจอนี่แบบว่าน้องจะ
เดี๋ยวผมจะ
น้องจะมาปวดเต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ
มา มาดิ
โมเดลใหม่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแจกให้ทุกคน
เดี๋ยว master พี่ถาม
มาอีกแล้วเหมียว
master พี่ถามหน่อย
โมเดลตัวเองหรือว่าอะไร
โมเดลโมเดลผมทำเล่นๆครับ
เล่นต่อ
อ๋อ
เนี่ยโมเดลตัวเองเปลี่ยนหลายรอบมันก็ไม่ดีนะ
แค่ทำเล่นใช่ไหมอ่ะ อืม
ถูก แล้วแล้วคนที่พูด
คนมัน
เอาเสียบหลังไม่
ก็คือผม
มันมันตามไม่ทันไง
ไม่
แต่ว่าพี่เลครับผมถามหน่อยจะใช้โมเดลของผมตอนไหนอะเพราะว่าโมเดลนั้นผมไม่ใช้แล้วมันเป็นโมเดลของ
แอบ
ชิโมดะของชิโมดะตัวจริงอะครับไม่ใช่ตัวผมแล้วอะแบบนั้นนะ
ผมไม่รู้อะ
แล้วของชิโมจังเป็นไงอ่ะ
<laughs>
มันยังไม่ได้ตัวใหม่เลยเนี่ย
การที่แล้วเลย
เอา
นั่นสินะมิ
ผมแจกให้ตอนนั้น
วิทยาไอ้แค่
<laughs>
ตีวิทยา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะแจกใหม่อยู่เพราะว่าดัดแปลงโมเดลอีกหน่อยนึงอะ
จิตวิทยา ไอ้ ตี จิตวิทยา
ตอนนั้น
โอ้
ดีมากชิโมจัง
ตอนนั้นผมเล่นคอมเครื่องอยู่มันโหลดโมเดลมาเล่นก็ไม่มีความหมาย
<laughs>
เหมียว หนูไม่เห็นนะเหมียว
ไคโตะไคโตะรู้อะไรเปล่าอ่ะ
รอสามวิ
อะไรเหรอ
ตอนที่เรายังไม่รู้รู้รู้เสียงของไคโตะใช่ไหมแบบว่าพอยังไม่ได้ฟังใช่ไหมแบบว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่น่าแกล้งมากที่สุดเลยอะ
หมาด้านหลัง
เป็นคนที่น่าแกล้งมากที่สุด
ใช่แล้วเหมียว
ตอนแอบตอนแอบ
แล้วอะ
ผมเงิบตั้งไปสองรอบแล้ว
แอบแอบ
เออ
ถ้าถ้าใคร
แต่ว่าน่าแกล้งมากเลย
ถ้า
น่าเอาใจเลยเหรอ
อย่าอย่าให้ใครคิดว่าผมเป็นผู้ชายแล้วมารู้ที่หลังว่าเป็นผู้หญิงครับ ผมผมจะเงิบสุดเลย
มาอีกทางนั่นไง เขามาอีกทางพี่น่ะ
ตอนที่ข้าเข้ามากลุ่มใหม่ๆเห็นชิโมจังแล้วข้าอยากแกล้ง
คีย์การ์ด เขามาอีกทางเลย
อ่า
ตอนในเฟซนี่แบบว่าอยากแกล้ง
มันน่ารัก
ผมมารู้จากไอเขาเนี่ยแหละ
เหมือนกัน แต่ว่าพอได้ยินเสียงแล้วไม่ค่อยอยากแกล้งเท่าไหร่อ่ะไม่มีกระจิตกระใจแกล้งเลยอะ
ใช่
ซะงั้น
มันเสียงแบบเป็นผู้ใหญ่อะเหมียว
พูดถึงเสียงผมหรือเปล่า
เออแบบว่าเสียงแบบว่าพอฟังก็ไม่อยากแกล้งเลยอ่ะ
ใช่แล้วเหมียว
โอ้โห
อือฮะ ต้องแบบตอนอยู่ในเฟซนี่อยากแกล้งมากเลยเหมียว
อ๋อฮะ
ใช่ตอนอยู่ในเฟซนี่แบบว่าเป็นอะไรที่น่าแกล้งมากๆเลย
ใช่แล้วเหมียว
น่าแกล้ง
อืม
ได้ยินงี้ผมเงิบเลย
ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรอะไรเฟซน่าแกล้งมาก
ใช่
เออแต่ว่าแต่ว่าก็โชคดีแล้วนะเพราะว่าได้ยินเสียงกันแล้วอ่ะไม่มีใครแกล้งแล้ว
ก็
ใช่แล้วเหมียว
ยังไม่รู้ เออผมเปิด ผมมีอีก channel หนึ่งอะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ channel เกี่ยวกับ เอ เอ็ม ดี อะ ไม่ต้องรู้หรอกค่ะ
ก็แล้วแต่เหมียว อืมวันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปฮาโลวีนเลยเหมียว
เออ คลิปฮาโลวีนไปไม่ถึงไหนเลย
ตอนนี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
กามและ
ของข้าหลายคลิปแล้วเหมียว
ก็ไม่ทันเนี่ยอีกสี่วัน
เหลือกี่วันเนี่ย
ปัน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 
อีกสี่วันกามและ
ปันแล้ว ปัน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  ข้าปันหลายๆคลิปแล้ว
รู้สึกว่าเน็ตผมจะช้าขึ้นนะเนี่ย ผมลืม
เท่าไหร่นะ
ข้าลงสิ
โหลด
เนี่ยเล่น เอ็ม เอ็ม ดี อยู่กัน
ฮะ
ผมโหลดอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ข้าเซฟ
อ๋อกำลังติดตั้งแพทใหม่อยู่ กำลังอัปเดต Windows ครับ คือ Win Windows ที่ผม ได้มาเนี่ยครับ มันยังอัปเดตไม่เต็มที่ ผมเลยมาใช้ Baidu พี ซี Faster Update ต่อ แล้วแม่งอัปเดตโคตรนานเลยเนี่ย
เหมียว
แต่มันทำให้คอมดีขึ้นเยอะเลยครับ อีกหน่อยก็เสร็จละ ทนหน่อย ทนหน่อย
โอเค
ท่อนหน่อยแล้วเหมียว
อ่ะลอง G M G
ตอนนี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้ผม ตอนนี้ Lady in Red มันเพิ่งออกจากรูปภาพแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะไปหยิบกุญแจอยู่อะ
วิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
อ้าว เบวี่มาแล้ว
เฮ้ย
ฮะพี่เอวิ่งมาแล้ว
อ๋อเลดี้ถั่วดำเหรอ
Lady แดง Lady แดง
เอ๊ะ
ไกลยังไม่ออน
อ๋องั้นก็
อ๋อเหมียว
เออเลดี้ถั่วแดงก็ได้ถั่ว
ออนเฟส
โอ้โห
แดงมีถั่วฟ้าถั่วเหลืองถั่วเขียวมา
ถั่วแดงเลย
จำเอาจำเอา
เลย ถั่วแดงถั่วฟ้าถั่วเหลืองถั่วเขียวมา
ชิโมจังสู้สู้
เออลงอะไรเยอะแยะเนี่ย
โอ้ย เจ็บ
ชิโมจังสู้สู้
ก็เลย
คนที่ชื่อปีโป้กูเบื่อออ
อะ
สี่เกลอถั่ว สี่เกลอสามถั่ว เนี่ยเราเล่น เอ็ม เอ็ม ดี อยู่เนี่ยแต่ว่าลองเล่นเล่นเล่นนะทำเป็นแอนิเมชันเล่นเล่นแบบกวนๆอะ แต่ว่าเราน่าเล่นโทรศัพท์ได้กลับมากเลยอะ
ถามหน่อยครับมิ
ไปลงคลิปเขานี่มันนานนาน
นานฟินแล้วเหมียว
มันอยู่ที่เน็ตด้วยนะว่าจะเร็วเปล่าอ่ะ
<laughs> แม่
ทีนี้เอาเหล้าให้กิน เอะเซน่าโดนมอมเหล้า
ฮะ
เมา
อะอะไรนะคะ อะไรนะครับ
ในช่องแชทนะครับ ที่ในเฟซ
ตอนนี้ยังเปิดช่องแชทไม่ได้เหมียว
ใครใครโดนมอมเหล้านะ
เซฟอยู่อ่ะเสร็จแล้ว
ผมปรับไปตั้งเยอะแยะเลยครับ
Stop stop เออดูไปเถอะ
ใส่ชุดอะไรวะ
เขียนเธอ
เอาตบอยู่
ตั้งแต่วันแรกเจอ
อีกเดียว
คิดว่ามา
มาสเตอร์ส่งอะไรมาเยอะจัง
อยากจะทักทาย ใจก็วุ่นวาย
โซดาโดนมาเซนาโดนเมาแล้ว
แอบ มองเธอไม่ไม่
มอมเหล้าเนี่ยนะ
บอโดนน้องสาวเล่าให้กิน
คิดไร
ผ่านเลดี้ถั่วแดงได้ยังอะไคโตะ
ตอนนี้แกรี่ฟื้นแล้วครับ
มาสิ
ตอนนี้ถึงแกรี่ฟื้นแล้วครับ
มา ทำด้วยทั้งหัวใจ
จะเร็วไปไหนนะเนี่ย
เลดี้ถั่วฟ้าก็ผ่านแล้วเนี่ย
ใ
โลเป็น
ผ่านแล้วครับ
จ
ฮัลโหลเป็นอยู่
สุดยอดเลยเหมียว
แต่วันนี้ลงเยอะไปหน่อย
บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
ว่า
แค่ยังไม่รู้เธอคิดเช่นไร จะกำลังเรามาว่าไม่ใช่
ไม่ได้ไอเนี่ยไม่ได้
ต้องโหลดมาใหม่
แบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
ตอนนี้ผมรอมอสอยู่เนี่ยรอในแคส ตอนนี้รออยู่
เอาลืมแปลงไฟล์เหมียว
สวัสดีครับนี่คือรายการรายการ รายการ รายการอะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่รู้เหมียว
นี่คือรายการคอมไม่ยากถ้าคุณฝึกนะรายการใครวะ
ไม่รู้สิเหมียว
รายการผม รายการผมเนี่ย
งั้นเราเหมียว
ขออวยพรไม่ให้ภาพตก
แล้ว แล้ว
มาดีแล้ว
ร้านมัน
แล้วพูดคำว่าเหมียวได้ไหมเหมียว
ไม่ได้เหมียว
ก็ผมเป็นอยู่แล้วอ่ะ
มันเป็น character เหมียว
แน่ใจนะคะ
ไม่งั้นผมจะเข้าจริงๆผมเป็น
เข้าใจว่ามันเป็น character เข้าใจอยู่
ไม่เข้าไม่เข้าใจ
เหมียว
สีเทา
เตะมันออกไปที
อย่านะ
แต่ไม่พอหนึ่งจุดเจ็ด หกกับหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งมันเป็น
คุณแม่พูดสองรอบแล้ว
สอง
ถามหน่อยครับ ตอนนี้ใครอยู่บ้างคะนี่
แบบ เอ้ยไม่ใช่แม่มดดีกว่า
โยโยโย
โอ้มีมาสเตอร์ มี
กดรันแป๊บ
มีพี่แพร มีพี่เล พี่เลอยู่เนาะ
ครับ
อยู่อยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกัน
เขาค้าง
โอเค
โอ้จะ
จะบอก
โอ้แม่ค่ะปวดหัวจังเลย
ไม่ ก็ยังไม่รู้เธอคิดเช่นไร
แฟนเดอร์จะอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าแฟนเดอร์อยากอยู่
เหมียว
อ๋อ
ถึงไหนแล้วชิโมจังเหมียว
ตอนนี้เพิ่งเอายาหยอดตาใส่ให้กับตาดวงหนึ่งที่มันตาแดงนะครับ
อ๋อเหมียว
ตอนที่มันที่มันจะบอกทางลับนะครับ
อ๋อ
อ๋อเหมียว
ที่แบบต้องเก็บลูกกระตางูอะ
เอ๊ะแต่พอเล่นเป็นแล้วทำไมเขาไม่สร้างระบบ
ก็นึกว่าใครเป็นโรคตาแดง
ให้เรา
อะไร
เหมียว
ได้ยินเสียงก็คงไว้ใจ เปิดเปิดนี่กัน
หลังหลังต้นไม้
เหมียว
ถ้าพูดถึงหลังต้นไม้ก็ต้องห้องเขาวงกตอีกแล้ว เกลียดห้องนี้อะ
ถ้าผมถ้าผมเปิดเพลงอันนี้ผมจะรู้สึกจะมีความสุขมากๆเลย
เหมียว
ยังไง
ไม่รู้ว่าแต่ผมชอบเสียงดนตรี
นั่นสินะเหมียว
อ๋อ
อืม
หน้ามารุมแล้วกำลังจะรุมกำลัง
นี่เธอ
เก้า
จะรุม
อยากรู้จักแต่ได้เจอ
หน้าเพ่นลูกเดียวเพ่นลูกเดียวเพ่นลูกเดียว
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ แต่วันแรกเจอ ก็เพ้อเอาไปคิดละเมอ
ว่า
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
ไม่เหมือนแค่แขนเสื้อการลิน
เจอลงใจมันก็วุ่นวาย
เหมียว
การลินต้องแขนเสื้อยาวกว่านี้
เออไป เส้นไร ไม่รู้
ตอนนี้ผมแคสมาสิบห้านาทีได้แล้วมั้งนี่
เสียง
ได้
เสียงไมค์ใครเข้าเหมียว
ยาก
พี่เอาไม้แพ้กัน
แต่ดีนะมีอันที่คล้ายๆกัน
หัวใจ
เหมียว การินดีสุดเลยเหมียวเหมียว
บอกตอนนี้ไม่
ไม่รู้จะทันไหมจะสร้างอากินแคปเปอร์
ยังไม่
ว้าว
เย้
เพราะคำสั่ง
ในที่สุดความปรารถนาก็มาถึงพันเฟรมแล้ว
เช่นไป
ทำหนังเล่
อะ
<laughs>
นๆได้ถึง
ใช่
ฮะเพิ่งถึงพันเพิ่งถึงพัน
แล้ว ขอ
แล้วว่า
My Playlist
เรา option มันเยอะเกิน
My Playlist เพิ่มเพลง
รู้
เพิ่มเพลงเยอะๆเข้า
แยกเยอะไปไหน พี่สิงก็พูดโอ
แอด
้
อืม
จับใส่
ได้ไหม
ผมรู้ว่าอะไร
<coughs>
เพราะมันทำให้ค่ามันกลายเป็นแปดบิตเปลี่ยนภาพลักษณะของไมน์คราฟต์นี่ไง
อ่า คลิปนี้ผมขอแคสแค่นี้ดีกว่านะคะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่กล้าไปเจอห้องของ
ใช่
Girl Girl Generation ไม่กล้ามากเลย
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นคุณชิโมดะจะพูดอะไรเลยครับ
ผมคนเงียบ
ก็
Generation
หรอ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้านะครับ
แต่ก็
สวัสดี
เหมียว
สวัสดีครับ
ตาก็ได้นะ
เหมีย ว